สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง AM Auto ช่องรีวิวรถยนต์และยานยนต์ที่อัปเดตที่สุดในเอเชีย และแน่นอนว่าวันนี้เรามีรีวิวพิเศษที่จะทำให้เพื่อนๆได้เห็นมุมมองใหม่ๆของวงการยานยนต์ในประเทศไทยปี 2025 ต้องบอกเลยว่าโลกของยานยนต์ปีนี้เต็มไปด้วยการแข่งขันที่ร้อนแรงทั้งในด้านเทคโนโลยีสมรรถนะความปลอดภัยและที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของราคาที่ผู้บริโภคไทยอย่างเราจับตามองมากที่สุด ในปี 2025 รถยนต์ในประเทศไทยถูกแบ่งออกเป็นหลาย segment ทั้งรถยนต์ไฟฟ้ารถสปอร์ตพลังงานผสมรถ SUV อเนกประสงค์และแม้แต่รถซีดานที่พัฒนาขึ้นจนสามารถตอบโจทย์ทั้งความหรูหราและความประหยัดพลังงานได้พร้อมกันสำหรับ AM Auto เราได้เลือกเอารถที่เป็นกระแสแรงที่สุดของปีนี้มาทำการรีวิวแบบจัดเต็ม ทั้งด้านการขับขี่การใช้งานจริงสมรรถนะของเครื่องยนต์หรือมอเตอร์ไฟฟ้าและราคาที่วางขายจริงในตลาดประเทศไทย เริ่มกันที่เรื่องสมรรถนะหลายแบรนด์ใหญ่จากญี่ปุ่นเกาหลีและยุโรปต่างเปิดตัวรถรุ่นใหม่ที่ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าทั้งหมด EV รุ่นใหม่ในปี 2025 สามารถวิ่งได้ไกลเฉลี่ย 550-700 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ซึ่งถือว่าก้าวกระโดดจากเมื่อ 2-3 ปีก่อนที่ทำได้เพียง 400-450 กิโลเมตร นอกจากนี้การชาร์จเร็วในประเทศไทยก็ได้รับการพัฒนาไปมากแล้ว สถานีชาร์จที่รองรับระบบ fast charge สามารถเติมไฟจาก 10% ไปถึง 80% ได้ในเวลาเพียง 20-25 นาทีเท่านั้น ซึ่งสะดวกสำหรับคนเมืองหรือแม้กระทั่งคนที่เดินทางไกล ต่อมาในด้านสมรรถนะการขับขี่หลายรุ่นที่เข้ามาในไทยปีนี้มาพร้อมกับแรงบิดมหาศาลตั้งแต่ 500 นิวตันเมตรไปจนถึง 1,000 นิวตันเมตรทำให้การเร่งแซงบนถนนเมืองไทยไม่ใช่เรื่องยากเลย ตัวเลขอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ 3.5 ถึง 6 วินาที ซึ่งเทียบชั้นกับรถสปอร์ตสัญชาติยุโรปราคาแพงในอดีตได้อย่างสบาย สำหรับคนที่ชื่นชอบรถ SUV ปี 2025 นับว่าเป็นปีทองจริงๆ ค่ายต่างๆ แข่งกันเปิดตัวรุ่นใหม่ที่มีฟังก์ชันครบครัน ทั้งพื้นที่ใช้สอยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบอัจฉริยะ กล้องรอบคัน 360 องศา และระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติระดับ 2-2 บวก เช่นการควบคุมความเร็วอัตโนมัติเมื่ออยู่ในสภาพการจราจรติดขัด การเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง และระบบเปลี่ยนเลนเองได้เมื่อตั้งค่าบนถนนไฮเวย์ ถัดมาคือเรื่องของราคาในประเทศไทย ปี 2025 เราเห็นชัดเจนเลยว่าตลาดมีการแบ่งชั้นราคาที่หลากหลายมาก รถ EV ระดับเริ่มต้นของค่ายจีนและค่ายเกาหลีเริ่มต้นที่ประมาณ 850,000 บาทไปจนถึง 1.2 ล้านบาท ซึ่งเข้าถึงได้ง่ายขึ้นสำหรับครอบครัวไทยรุ่นใหม่ๆ ที่ต้องการใช้รถประหยัดพลังงานและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ส่วนรถระดับกลางอย่าง SUV Premium หรือซีดานหรูไฟฟ้าราคาอยู่ที่ประมาณ 1.8 ถึง 2.5 ล้านบาท และสุดท้ายรถสปอร์ตหรือรุ่นแฟลกชิปที่เน้นสมรรถนะสูงราคาจะพุ่งไปที่ 4 ล้านจนถึง 6 ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นจากค่ายรถที่น่าสนใจอย่างมาก เช่นการรับประกันแบตเตอรี่ยาวนานถึง 8-10 ปีหรือ 200,000 กิโลเมตร แล้วแต่เงื่อนไขทำให้ผู้ใช้ไทยมั่นใจได้ว่าแม้เทคโนโลยีจะใหม่ แต่ก็ได้รับการดูแลอย่างคุ้มค่า พูดถึงเทคโนโลยีเพิ่มเติมปี 2025 เป็นปีที่ผู้ผลิตหลายรายใส่ระบบ AI เข้ามาในรถยนต์มากขึ้นรถหลายรุ่นในไทยสามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้แล้ว เช่นการปรับอุณหภูมิห้องโดยสารการตั้งค่าปลายทางในระบบนำทางหรือแม้แต่การตรวจสอบสถานะของแบตเตอรี่ทั้งหมดเพียงสั่งด้วยเสียง ระบบ Infotainment ที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนก็ทำได้ง่ายขึ้น รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเต็มรูปแบบ ในส่วนขององค์การออกแบบต้องบอกว่ารถปี 2025 มีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและล้ำสมัยมากขึ้น ไฟหน้า LED และไฟท้ายแบบ Dynamic Light กลายเป็นมาตรฐานใหม่กระจังหน้าแบบทึบของรถไฟฟ้าได้รับการออกแบบให้สวยงามหรูหรา บางรุ่นเน้นความดุดันเพื่อเอาใจสายสปอร์ต บางรุ่นออกแบบให้เรียบหรูเพื่อเอาใจผู้บริหาร เมื่อพูดถึงตลาดในประเทศไทยจุดแข็งคือการมีตัวเลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นคนเมืองที่เน้นขับในกรุงเทพมหานคร หรือคนที่อยู่ต่างจังหวัดที่ต้องการรถวิ่งทางไกล มีทั้งรุ่นราคาประหยัดสำหรับการใช้งานทั่วไป และรุ่นหรูที่เน้นภาพลักษณ์บอกเลยว่าปี 2025 ผู้ใช้รถในไทยแทบไม่ต้องกังวลเรื่องตัวเลือกอีกต่อไป สิ่งหนึ่งที่ AM Auto อยากเน้นย้ำก็คือความคุ้มค่าสมรรถนะที่ได้ในปี 2025 เมื่อเทียบกับราคาที่จ่ายไปถือว่าคุ้มค่ามากกว่าหลายปีที่ผ่านมา เพราะเทคโนโลยีเริ่มถูกลงการผลิตในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เองทำให้ราคารถนำเข้าลดลง และยังมีการสนับสนุนจากภาครัฐในรูปแบบส่วนลดภาษีสำหรับรถไฟฟ้าด้วย สรุปแล้วปี 2025 ตลาดยานยนต์ไทยคึกคักที่สุดในรอบหลายปี รถยนต์รุ่นใหม่ไม่เพียงแต่ตอบโจทย์การใช้งาน แต่ยังสะท้อนถึงภาพลักษณ์และเทคโนโลยีที่พัฒนาไม่หยุด เราได้เห็นทั้งความแรงความหรูหราและราคาที่เหมาะสมกับผู้บริโภคไทย